ก็พาน้องไปคัดตัวที่ ที เค เอส แล้วปรากฏว่าน้องก็ถูกคัดเลือกเข้าไปอยู่ในครอบครัว ที เค เอส แล้วน้องก็อยู่มาได้เกือบปีอะค่ะ น้องรู้สึกว่ามันพัฒนาขึ้น แล้วน้องก็ซ้อมฟุตบอลไปด้วย แล้วก็ได้ไปอยู่โรงเรียนหัวถนนด้วย เรียนควบคู่กันไป
เล่นฟุตบอลแล้วก็ไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนหัวถนน
เล่นฟุต ใช่ค่ะ
อ่าเริ่มเริ่มมีความสนุกกับเพื่อน
ใช่ค่ะ
ครับครับ
ก็ที่ ที เค ก็สอนอะไรน้องหลาย ๆ อย่าง ในความมีเป็นมีเราเป็นระเบียบวินัย การการเรียนต้องตรงต่อเวลา ความเป็นอยู่กับเพื่อนร่วมที่ ที เค เอส อะต้องมีความเป็นระเบียบ สอนเขาให้ความรู้ดีมาก
ครับครอบครัวก็คือทุ่มเทให้ในการเล่นฟุตบอล
ใช่
ใช่ครับ
รวมถึงรองเท้าคู่นี้
โอ
ครับ
้
คู่นี้คือเพิ่งสั่งมา
หลายคู่ สั่งเมื่อวันที่สามสิบ
สามสิบธันวาคม
ใช่ครับ
แล้วก็ได้ได้เมื่อวันที่หนึ่ง
สั่งวันที่สามสิบธันวาคม
ค่ะ
รองเท้าได้วันที่หนึ่งมกราคม
น้องยังไม่ทันได้ใส่เลย
น้องเสียไปก่อน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
รองเท้ามาถึงตอนกี่โมง
ตอนเย็นประมาณ
ตอน สี่ห้าโมง
สี่ห้าโมงสี่โมงครึ่ง
สี่ห้าโมง
แต่ว่าตอนที่เขามีชีวิตอยู่คือ แน่นอนเขาเห็นแล้วเห็นภาพ
เห็นภาพ
ใช่ครับ
คือแคมป์เขาให้กลับยี่สิบหก
ครับเขามีสองกลุ่ม
ค่ะ ก็คือได้กลับก่อนเลย
คือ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 วันยี่สิบหกที่คุณพ่อคุณแม่ไปรับไหม
ไปรับแล้ว
ไปรับครับ
ไปรับในช่วงเย็นนะ
ช่วงเช้าเลยครับ
ช่วงเช้าเลยค่ะ
ช่วงเช้า
น้องให้รับแต่เช้า
เราไปรับน้องกลับมาในช่วงนั้นคุยอะไรกัน
ครับ
ช่วงที่ขับมากลับมา
ก็ถามว่าคิดถึงพ่อไหมคิดถึงแม่ไหม
เออ
อยากกลับบ้าน
ธรรมดาครับอยากกับเออจะ
เออ
อยากกลับ
กินอะไรไหม
ตัวเขาตัวเขาบอกจะกลับบ้าน
บ้าน อยากกลับบ้าน
ครับเออ ผมจะพาเขาไปทานอาหารก่อนเขาบอกไม่ต้องขอกลับบ้าน
อยากมาเจอเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
อยากมาเจอเพื่อน เออ ในช่วงที่กลับมาถึงบ้านวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนี่ยังยังโอเค
เรียนก็ยังปกติอยู่ค่ะ ก็ยัง
เขายังออกมาเล่นฟุตบอลออกมาเล่นฟุตซอล
ออกมาเล่นฟุตบอล
กับเพื่อน
กับเพื่อนครับ
เออใช่
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ครับ
อืม
ยังโอเค
โอเค
ค่ะ
ยี่สิบเก้า
ก็ยังโอเคอยู่
สามสิบ
สามสิบเริ่มปวดเท้า
เริ่ม
ปวดข้อเท้า
ฝั่งไหนครับ
ฝั่งขวา
ฝั่งขวา
ขวาปวดเริ่มปวด
ค่ะ
ครับ
ใช่
บอกพ่อบอกแม่เลย
บอกบอก
บอกครับ
เออ
บอก
แล้วยังไงครับคุณพ่อคุณแม่ก็คือ
ก็คือก็คือก็ก็พาไปหาหมอวันนั้นเลย ใช่
หมอก็หมอก็ส่งส่งเข้าห้องเอ็กซเรย์ แล้วก็ดูเอ็กซเรย์แล้วก็บอกบอกว่า
ไม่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 ใช่ติ ลูกน่าจะปวดขาประมาณวันที่ยี่สิบแปดเนาะ
ที่เขาบ่นที่เขาเริ่มบ่น
ยี่สิบแปด ใช่ใช่ยี่สิบแปดพาพาไปหาหมอ
เริ่มเริ่ม
ใช่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
เริ่มเริ่มบ่นเริ่มบ่น
ใช่ใช่ยี่สิบแปดยี่สิบแปดพาพาไปหาหมอเอ็กซเรย์ข้อเท้าไม่แตกอะไรไม่แตกก็กลับมาบ้านเอายามาทานตามปกติ น้องมีอาการรู้สึกกินไปได้สามวันพอวันที่สามเริ่มเริ่มแน่นหน้าอกหายใจไม่ค่อยสะดวก
ครับ ครับ
เรากะว่าเดี๋ยวเราจะให้ลูกเราหยุดยาแล้ว เราให้ลูกเราหยุดยาเลยวันที่ยี่สิบเก้าหรือสามสิบเนี่ยแหละ เราก็ดูอาการแล้ว เราก็ถามเขาเขาก็บอกว่าเออเป็นไงบ้างดีขึ้นไหมเขาก็บอกดีขึ้นดีขึ้นวันที่สามสิบเอ็ดเขาก็ยังนั่งดูบอลกับพ่อเขาอยู่เลยนะ คือนั่งลุกนั่งดูบอลแม่ก็ใจชื้นเออ
ผมเห็นน้องเขาจะหลับผมบอกเกตพ่อปิดโทรปิดปิดทีวีให้ไหมลูกน้องบอกว่าไม่เป็นไรครับเปิดเปิดไปอย่างเงี้ยแหละอ่ะผมก็ดูไปเรื่อย
แต่ว่าเกมฟุตบอลยังยังเล่นอยู่แต่พ่อถามว่าจะปิดทีวีไหม
ๆครับ ใช่ครับ
เกตบอกว่าไม่เป็นไร
ครับ
ก็ดูจนจบจนจบ
จนจบ
จนจบแล้วน้องน้องก็หลับใช่ไหมหลับไป
ใช่
หลับ
หลับไป
หลับไปโดยที่ผมไม่รู้แล้ว
ว่าว่าน้องหลับ
แล้วหนึ่งเขาเขาเขาเดินลงมา
คือคุณแม่ก็นึกไงไม่รู้สักสามทุ่มครึ่งอ่ะคุณแม่กังวลอะไรสักอย่างคุณแม่ก็เลยเดินลงมาดูว่าอาการเขาเป็นไง
แม่เดินลงมา
เดินจากชั้นสามลงมาดูลูกเพราะลูกนอนข้างล่าง
ลงมา
เออเดินลงมาดูก็เรียกเกสเกสเป็นไงบ้างก็ไปจับมือเขาแล้วมือก็เย็นเฉียบเลยแล้วตาก็แบบตาเห็นตาขาวแล้วอ่ะ
ครับ
ก็เลยตะโกนเรียกพ่ออุ้ยมาดูลูกเร็วไปถึงโรงพยาบาลหมอก็บอกว่าลูก
เสียงแต่ที่บ้านแล้ว
เสียแล้วอ่ะ บอกว่าน้องเป็นปอดอักเสบติดเชื้อ
คุณแม่คิดว่าน้องเป็นอะไร
คือน้องไม่เคยป่วยเลยไงตอนที่หมอถามว่าไอตัวยาแก้อักเสบเนี่ยน้องแพ้ยาอะไรไหมเราก็บอกไม่แพ้เพราะน้องไม่เคยป่วยเนาะกินอย่างมากก็แค่ยาพารา แต่พอน้องกลับมาบ้านน่ะพอกินยาไป เราก็รู้สึกเราอยากให้ลูกกินยาตรงตามเวลาเพื่อที่ขามันจะได้หายปวดหายอะไรเงี้ยน้องกินไปวันแรกก็ยังปกติน้องกินไปวันที่สอง ก็ยังไม่มีอาการเท่าไหร่นะคืออาจจะมีนิดๆหน่อยๆแต่พอวันที่สามเนี่ยเห็นเลยแบบหายใจแรง หายใจแรงพอวันที่สี่เราพอวันรุ่งขึ้นเราให้ลูกเราหยุดยาเลยเพราะขามันเริ่มบวมขึ้นบวมขึ้นเรื่อยๆเราให้ลูกเราหยุดยา
ครับ
แล้วก็ดูอาการถ้าเกิดว่ามันไม่ดีขึ้นกะว่าวัน รุ่งขึ้นอ่ะ วันรุ่งขึ้นของวัน วันที่หนึ่งหรือวันรุ่งขึ้นเนี่ยเราจะพาลูกเราไปหาหมอแล้ว
น่าจะเป็นวันที่สอง
ใช่ใช่
เพราะเพราะว่าเพราะว่าคุณพ่อดูฟุตบอลวันที่หนึ่ง
ใช่
ตั้งใจว่าวันที่สอง
ใช่
จะพาลูกไปพบหมออีกครั้ง
ใช่ใช่
เพราะว่า อดอดยาไปแล้วเที่ยวเที่ยวแรกคือตอนเช้าครับแล้วอีกยาอีกครั้งคือตอนเย็น
เราไม่ให้ลูกกินยาเลยวันนั้นแต่เราก็ถามลูกเก็ตไหวนะเขาก็บอก
เนี่ย
ได้เขาก็ยังลุกนั่งดูบอลอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ว่าเออเราก็ใจชื้นลูกลุกนั่งดูบอลได้
ตอนที่ดูบอลกับคุณพ่อคุณพ่อสังเกตไหมน้องมีการเชียร์ปกติ
มีไอ คุณพ่อรู้แค่ว่าน้อง
อ๋อเขาเขาเขาไม่เชียร์เขาเขาเชียร์นิ่งๆอยู่แล้วเขาเป็นคนนิ่งๆอยู่แล้วครับ
ปกปกติเลยปกติเป็นคนนิ่งอยู่แล้ว
ครับ
เขาไม่ค่อยพูดด้วยค่ะ
หัวใจสลายนะถามคุณแม่ว่าเกี่ยวกับการซ้อมฟุตบอลไหม
อืม ไม่เกี่ยว
ไม่น่าจะเกี่ยว
เพราะน้องเป็นคนแข็งแรง น้องเป็นคนแข็งแรงแล้วน้องก็ปกติ
แล้วไม่ไม่มีโรคประจำตัว
ไม่มี
ที่ผมให้แฟนผมเช็คดู search ในเน็ตดูครับว่ายาตัวเนี้ย
มันก็อาจจะมีผลมีเอฟเฟกต์กับผลข้างเคียงเกี่ยวกับ
มันมันเป็นมันเป็นมันดีกับเด็กนี่มันไม่มีสเตียรอยด์ใช่ไหมครับแต่มันจะมีผลกับเด็กบางคนเท่านั้น คือทำให้เจ็บหน้าอกหรือเศษหน้าอกครับ
ส่วนการชันสูตรของทางด้าน
โรงพยาบาลตำรวจ
ก็บอกว่า
เป็นปอดอักเสบติดเชื้อ
เป็นปอดอักเสบติดเชื้อ
ใช่
ไม่ได้เกี่ยวกับขา
เราเราก็ไม่รู้ว่ามันมีผลไหมแต่ขาน้องแบบเป็นแบบบวมแล้วเป็นสีม่วงสีค้ำๆแบบ
บวม ช้ำเลือดช้ำหนอง
เหมือนช้ำเอออย่างนั้นเลยอ่ะมันระบบเลือดมันเป็นยังไงเราคือเราก็ไม่รู้เนาะ เราปกติถ้าเป็นคนธรรมดากินยาแก้อักเสบมันก็น่าจะบรรเทาทุเลาลงนะคือเราไม่ได้คิดเลยว่าน้องจะเกี่ยวกับระบบปอดอะไรเงี้ยเราไม่ได้คิดตรงนั้นเลยเราโฟกัสที่ขาอย่างเดียว
โฟกัสไปที่ขาอย่างเดียว พอน้องบอกปวดขา
ใช่ เจ็บขาใช่ค่ะ
ที่สำคัญอย่างนึงถ้ารู้สึกอะไรให้กล้าพูดกับผู้ปกครอง
ต้องกล้าบอก
อืมปวดตรงไหนเจ็บตรงไหนเป็นอะไร
ครับ มันผู้ปกครองพร้อมที่จะรับฟัง
แต่ว่าน้องเกตนี่ก็คือเป็นคนที่
ไม่เคยพูด
ไม่ค่อยพูด
ไม่ค่อยพูด
ครับ
อาจจะมีส่วน
มีส่วนครับ
มีส่วน
อืมเราก็ไม่รู้
ตัวเองอาจจะเจ็บอยู่แต่ไม่กล้าบอก
ครับ
ไม่บอก
พ่อบอกแม่
ครับ
ใช่ค่ะ
เหมือนที่นั่งเชียร์กับบอลกับพ่อก็ยังนิ่งๆคุณผู้ชมครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันฌาปนกิจศพน้องน้องเกตนะครับคุณผู้ชมเราก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณพ่อและคุณแม่นะก็ถือว่าเป็น
ครับ
แบบอย่างนะครับในส่วนของเยาวชนนะครับคุณพ่อและคุณแม่ก็ได้ฝากเตือนไว้นะครับว่าสิ่งไหนถ้ามันเกิดขึ้นกับตัวให้บอกพ่อกับแม่
ค่ะ
นะครับก็ต้อง แสดงความเสียใจนะครับกับทางด้านครอบครัว
ครับ
มากๆรองเท้าคู่นี้ก็เป็นของน้องก็คงจะต้องเก็บไว้
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม
ขอบคุณค่ะ
โดยปกติถามสอบถามในการซักประวัติก็ไม่มีประวัติของการเจ็บไข้ได้ป่วยใดๆทีนี้พอถึงปีใหม่เราปล่อยเด็กกลับบ้านพอปล่อยเด็กกลับบ้านเนี่ยน้องก็มาเตะฟุตบอลแล้วก็เกิดเหตุการณ์บาดเจ็บขึ้นมาไปหาคุณหมอก็คุณหมอก็ให้ทานยาเสร็จแล้วก็ดูฟุตบอลไทยในเวลาแค่วันสองวันน้องก็แน่นหน้าอกแล้วก็จากไปเลยนะครับก็เป็นการสูญเสียที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นก็อยากจะย้ำเตือนไปถึงผู้ปกครองอย่างเช่นกรณีของน้องเกรซเนี่ย
อืม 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 อืม
ก็อยากให้เป็นกรณีศึกษานะครับและหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชนคนทุกคนที่คิดว่าตัวเองสมบูรณ์และแข็งแรงนะครับ
อืมคือน้องเกรซเนี่ยเป็นคนนิสัยดี
เป็นคนนิสัยดีเรียบร้อยมากนะครับเรียบร้อยมากนะครับอยู่ที่บ้านอยู่ที่นี่อาจจะเป็นคนที่ดื้อบ้างอะไรบ้างแต่ไปอยู่ที่ที่เราเนี่ยเป็นคนที่พูดง่ายสอนง่ายเรียบร้อยนะครับรักสัตว์นะครับขี้อายนะครับนะ
อ่า อ่า แล้วก็ยังเรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนหัวถนน
น่ารัก โรงเรียนหัวถนนวิทยาครับ
แล้วก็ซ้อมบอลเก็บตัวในแคมป์
ใช่ครับกับไทยคิดซ็อกเกอร์อะคาเดมี่เหมือนเดิมครับ
เป็นเรื่องปกติ
ปกติครับ
ไปเรียนมาซ้อมบอล
ปกติครับปกติเลยครับไม่ไม่มีอาการไข้ไออะไรทั้ง
แต่ พอ ช่วงจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็คือปล่อยเด็กใช่ไหมฮะ
อะไร ปล่อยครับประมาณวันที่ยี่สิบหกน้องเกรซกลับบ้าน
กลับบ้าน
ครับ
ตามที่คุณพ่อคุณแม่บอกเมื่อสักครู่ก็คือรับน้องกลับมา
ใช่ ครับ
นะครับมาสองสามวันก็มีอาการอาการอะไรอาจารย์
อ่าก็คืออาการบาดเจ็บจากการไปเตะฟุตบอล
อ่า
นะครับไปเตะฟุตบอลแล้วเจ็บข้อเท้า
เท่านั้นเอง
อ่าอ่าแค่นั้นเองฮะแล้วก็ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลนะครับซึ่งคุณคุณแม่เนี่ยไลน์ไปปรึกษาเราในเรื่องของการรักษาเราก็บอกว่าให้ประคบเย็นนะครับประคบประคบร้อนนะครับหลังจากที่ผ่านยี่สิบสี่ชั่วโมงประคบร้อนเป็น first aid หลักทั่วไปนะหลักการบำบัดนักกีฬาบาดเจ็บนะกล้ามเนื้อทั่วไปแล้วก็มีการไปตรวจเอ็กซเรย์แล้วผลเอ็กซเรย์ก็คือไม่แตกไม่หักนะครับเป็นแค่เอ็นอักเสบนะครับ
อืมอืม
คุณหมอก็ให้ยามาทานแต่ด้วยผลกระทบด้วยภายในด้วยสมรรถภาพร่างกายของเขาสภาพร่างกายของเขามากกว่านะครับก็ทำให้น้องอ่าต้องจากเราไปครับ
อืม อืม ครับอายุก็ยังน้อยด้วย
อย่างน้อยครับยังมีอนาคตครับ
นะครับ คุยกับคุณพ่อคุณแม่เมื่อสักครู่นะครับมีรองเท้าหนึ่งคู่ที่สั่งมา
ครับ
ยังไม่ได้สวมใส่ด้วยครับสุดท้ายเลยครับอาจารย์ครับย้ำอีกนิดนึงครับว่าการป้องกันการระวังเรื่องอย่างนี้ควรทำยังไงครับสำหรับเยาวชน
ก็เป็นเรื่องของความใส่ใจทั้งผู้ปกครองและก็ผู้ที่ต้องดูแลเด็กๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Academy หรือศูนย์ฝึกฟุตบอลที่ไหนก็ตามนะครับให้เราใส่ใจว่าเด็กเนี่ยควรจะต้องมีการตรวจสมรรถภาพนะครับวัดค่าออกซิเจนในร่างกายนะครับวัดความดันโลหิตอะไรต่างๆนะครับ อย่ารอเจ็บป่วยแล้วค่อยไปหาหมอนะครับร่างกายแข็งๆบางทีเนี่ยมันก็มีด้วยสภาวะสิ่งแวดล้อมที่เป็นอยู่รอบๆตัวเราก็มีผลกระทบได้นะครับก็ต้องฝากผู้ปกครองนะครับการใส่ใจต่อสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญอย่ารอให้ถึงวันนั้นแล้วค่อยมาแก้ไขมันไม่ทันการนะครับการสูญเสียเป็นเรื่องที่เรียกคืนไม่ได้นะครับ
สวัสดีครับ ผมนายสหรัฐแสนสวัสดิ์ชั้นม หก ครับ ก็ถ้าพูดถึงน้องเกณครับ น้องเกณเป็นเด็กที่ดีเข้ากับคนง่าย รักเพื่อนพ้องครับ มีอะไรช่วยเหลือกันและกันครับ น้องเป็นคนที่ขี้อายครับ แต่ น้องจริงใจครับ ก็ มาส่งน้องวันสุดท้ายก็อยากให้น้องไปสบายครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมนัสนันผสมทรัพย์นะคะ เป็นพี่ที่แคมป์ค่ะ ก็เห็นน้องบ่อยๆ เห็นน้องแต่เข้ามาแรก ๆนะคะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้สนิทกับน้องมาก แต่ว่าเท่าที่เห็นน้องก็ นิสัยดีเข้าคนง่ายค่ะ น้อง มีสัมมาคารวะที่ดีมาก แต่หนูก็ไม่ได้สนิทมากค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากให้น้องไปสบายไม่ต้องห่วงอะไรตรงนี้แล้วค่ะ
ดิฉันนางอัชราหุตเจริญ เคยเป็นครูประจำชั้นของน้องเกตเมื่อน้องเกตอยู่ป หนึ่ง เกตเป็นเด็กน่ารักมากจำลักษณะของลูกได้ว่าลูกตัวเล็กๆอ้วนๆผิวขาว เช้าขึ้นอ่ะจะวิ่ง เข้าห้อง ไหว้คุณครู แล้วก็ทำความสะอาดห้อง เกตได้เป็นหัวหน้าห้องเนื่องจากเกตเป็นเด็กที่มีลักษณะที่ดี ทุกคนมีความผูกพันกับเกตมาก จนแม้กระทั่งเคยเรียนพิเศษร่วมกัน ทำกิจกรรมร่วมกันเกตเป็นเด็กน่ารัก ในตาจะส่งแววของความน่าสงสารมาตลอดณโอกาสนี้ เกตก็ไม่ได้อยู่กับพวกเรา ตัวแทนแม่อ้อย ขอส่งลูก ขึ้นสู่สวงสวรรค์นะลูกลูกไปเป็นเด็กดีบนนู้น แล้วก็ขอไปอยู่ในภพภูมิที่ดีต่อไปนะลูกนะ รักเกตนะลูก จากพวกเราชาวท่าข้ามค่ะ
คืนที่ผ่าน ก็ไม่รู้อีกนานเท่าไหร่ ว่าเรา จะได้เจอได้พบกันใหม่ ต่อจากนี้ควรทำอย่างไร ในวันหนึ่ง ก็ต้องจากเธอก็รู้ว่าคงทำใจได้ยากในเวลา ที่เราอยู่ตรงนี้ก่อนดวงตะวันจะลาลับไปก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไป ฉันจะมีเธออยู่ ให้เธอรู้ในใจตลอดก่อนเสียงที่ลมได้พาพัดไปกลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงันที่ฉันและเธอได้เก็บ ความรักที่เรานั้นมีต่อกัน หากขอ ได้จริง อยากขอ เวลา อยู่ตรงนี้ได้เป็นเหมือนเก่า แต่เรา ก็รู้ดีว่าทำไม่ได้ ต่อจากนี้ควรทำอย่างไร ในวันหนึ่ง ก็ต้องจากเธอก็รู้ว่าคงทำใจได้ยาก ในเวลา ที่เราอยู่ตรงนี้ก่อนดวงตะวันจะลาลับไปก่อนไฟ